สวัสดีจ้า เอิ้นพามาแกงหน่อไม้เด้อจ้ะ คลิปนี้ ไปหามาแล้วก็มาแกงเนาะจ้ะเนาะแซ่บเลย อันนี้หมักพริกเด้อจ้ะอืมเอิ้นผสมพริกแห้งเนาะพริกเอิ้นบดเนาะไปเก็บที่สวนเพิ่นมีแต่หมักพริกดิบจ้ะ เอิ้นใส่พริกลงไป น้ำปลาร้าจ้ะ เอิ้นต้มเองได้เนี่ย มักได้เอิ้น <laughs> มักปลาร้าจ้ะ เนาะ ปลาร้าเพิ่นแซ่บเด้ คิดฮอดพี่น้องเด้เนี่ยในเฮ็ดแกงหน่อไม้สิได้เห็นหน้ากันเนาะจ้ะอันนี้เป็นอัน รสดีเด้อจ้ะ โอ้ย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  <laughs> เฮ็ดหยังอื่นก็โอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะอืม คุเลก่อนเด้อจ้ะ หน่อไม้จ้ะหน่อไม้ที่เอิ้นต้มไว้แล้วเด้อจ้ะเห็นมาเนาะเห็นกับเอิ้นมาเนาะอืม ใส่หน่อไม้ลงไป เนาะ อาหารบ้านเฮามันก็แซ่บเด้เนาะ อันนี้ตะไคร้เด้อจ้ะเอิ้นใส่บ่หลายดอกเพราะว่า เพิ่นสิถือกินหลายโพดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้หม้อเอิ้นเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ หม้อเอิ้นเดือดแล้วเอิ้นก็สิเอาอันเอียงก็ น้ำข้าวเบื่อไหมจ้ะเนาะ ขอโทษเด้อมือเอิ้นบังกล้องเด้อจ้า น้ำข้าวเบื่อใส่ คุเลคุเลจักหน่อยกลัวเพิ่นนั่นเสียนเป็นก้อนเนาะจ้ะ มากหลายอาหารแบบนี้เอิ้นนะนะเพราะว่า เอิ้นเนาะพื้นฐาน มาแบบบานๆเลยเด้อจ้ะ อันนี้หมักบวบเนาะกับต้นคาเด้อค่ะ เอิ้นใส่ให้เพิ่นหอมเนาะจ้ะ แล้วก็อันยังก็หมักพริกโดดเนาะจ้ะ ใส่เข้าไปก่อน อันนี้ผักอีตูเด้อจ้ะ ใส่ผงชูรสก่อน กินผงชูรสหัวสิโปกเบิดและละเอิญเนาะ <laughs> แซ่บอืมแซ่บกับผงชูรสนี่ล่ะฝีมือเอิญบ่ค่อยมีดอกจ้ะอืม นี่ล่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวไปกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า เอิ้นพามากินนั่น เนื้อย่างกับแกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ <laughs> คิดฮอดพี่น้องเด้นี่มาเฮ็ดคลิปกินเนาะบ่เห็นหน้ากันเนาะจ้ะอืมมีข้าวเหนียวนำเด้ <laughs> โอ้ยฮ้อนแม่จ้ะ นึ่งสุกใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ขอโทษเด้อ <laughs> แซ่บอืม หิวหลายจ้ะโอ้ยขอโทษเด้อคันเด้อจ้ะ <laughs> อืม อัน เอิ้นหัน เป็นหยังบุเข้าป่ามาแล้วมา เป็นอันป่านี่หันเพิ่นเสียน จังใดบ่บอกบ่ถูกเนาะ คนๆเด้อแกงหน่อไม้เอิ้นเนาะจ้ะ แซ่บมากินน้ำเอิ้นเด้อจ้ะ อัน ผู้ใดอยากแกงหน่อไม้ถ้าอยู่แถวเจบีก็คอมเมนต์มาเด้อเด้อเอิ้นไปเอิ้นเอาไปแจกจ้ะเนาะสงสารกันเนาะจ้ะอืมบางคนเห็นเพิ่นอยากเนาะ อืมแซ่บ ถ้าว่าอยู่อันเมืองไทยหั่นส่งไปบ่ได้จ้ะ อัน ไกลคักอันที่เอิ้นอยู่นี่จ้ะอืม มาเด้อจ้ะกินข้าวกับเอิ้นอนุญาตใส่มือเด้อจ้ะข้าวไอ้ติดมือจักหน่อยอยู่เนาะ <laughs> คิดฮอดพี่น้องไหมอัน เนื้อเนื้อย่างจ้ะอืม หิวข้าวด้วยนี่ แซ่บแซ่บ อืม <laughs> ข้าวกระติดมือขอโทษขออภัยเด้อ อืม ติดมือหลายไปคดตะขี้ดินอื่นนะ เห็นไหมแซ่บเพิ่นอันหน่อไม้นี่เพิ่นสิหวานนุ่มเนาะ หอมอืม เพิ่นหอมเด้อหน่อไม้นี่ เนื้อนุ่มหวาน ตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งเนาะจ้ะ มักพริกเบิด <laughs> กินกับเนื้อย่างกับพ่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นใส่คานได้จ้ะอืม แซ่บเด้เนี่ยเนื้อเพิ่นสิอ่อนนุ่มเนาะอืม เนื้อนุ่มเนื้อเนื้อหวาน กินกับเนื้อย่างเพิ่นเข้ากันก็ยังเนี่ยมื้อนี้บ่มีผักเด้อ <laughs> ฮ้อนหลายจ้ะเพิ่งเสร็จจ้ะอืม โอ้ยข้าวติดมือเอิ่นไหมแล้วจ้ะ ผักเอิ่นก็เก็บมาอยู่ ถ้าไปหาหน่อไม้เอิ่นก็เก็บมาเนาะ ผักในสวนก็หลายอยู่สลัดอีหยังก็มีแต่ว่าเอิ่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอิ่นปลูกเมื่อละผักกาดขาวผักกาดน้องเต้เนาะ ถ่ายแต่มะกะโพด <laughs> กับบักพริกกับบักบวบเนาะ แซ่บหลายจ้ะอืม แซ่บแซ่บ หอมข่านำเนาะ มาเด้อ อัน ผู้ใดบ่ได้กินกับ ถ้าเอิญอยู่ไกลเอิญเอาให้เลยเด้หอยฟรีนี่เอิญเนี่ยอืม มันแซ่บอืมอยากให้ลองกินเนาะ หน่อไม้เนี่ยบ่ต้องต้มโดนจ้ะ ต้มห้านาทีอืม ห้านาทีสิบนาทีก็ได้อืมเพิ่นก็จืดละ เพิ่นออกอยู่บนเกาะเนาะจ้ะเพิ่นจะออกหวานหวานเค็มๆเนาะ บ่คือหน่อไม้บ้านเฮาเด้หน่อไม้บ้านเฮาบ่มีรสชาติเนาะเพิ่นก็สิจืดๆซื่อๆเนาะอันนี้เพิ่นสิออกหวานหวานเค็มๆ <laughs> เกาะทะเลเนาะจ้ะอืม หน่อไม้กลางเกาะทะเลเพราะว่าทะเลล้อมรอบเนาะจ้ะอืม เวลาสิออกไปก็ต้องข้ามสะพานออกไปจ้ะอยู่นี่ ถนนเป็นขี้ดินบ่มีอันออกไปเด้อจ้ะ เมื่อสมัยก่อนเนาะ นั่งเรืออืมเดี๋ยวนี้มีสะพานละ ยาวหลายสะพานนั่นก็ <laughs> เอิ้นบ่เคยได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะ หิวค่ะ มากินกับเอิญเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องได้กินเนาะถ้าอยู่ใกล้เอิญส่งไปให้ได้อืม แต่ก็ยังว่าเนาะ ค่าส่งค่าหยังเอิญก็บ่มีทรัพย์เนาะแต่ว่าอัน ส่งไปให้แล้วไปไปเก็บเงินทางพุ่นก็ได้อยู่จ้ะอืมให้ฟรีเนาะใหม่บ่เป็นหยังเนาะมันบ่อึดดอกอยู่นี่ อุตนกันเนาะ แซ่บแซ่บอืม อันนี้อัน เอิ้นกินบ่เบิดก็แช่ตู้เย็นไว้อืม มันหอมข่าหอมบวบจ้ะ แซ่บแซ่บอืมมากินกับเอิญเด้อจ้ะ เอิญฮักพี่น้องเด้อจ้ะอืม มากินข้าวนำกัน เอิญก็บ่มีไผเนาะ อัน พี่น้องเขามาเอิญก็คิดว่าเป็นนั่น พ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องของเอิญคนที่สองเด้อจ้ะเพราะว่า เอิญกินข้าวแล้วอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ฝากไปตอบคอมเมนต์เด้มีความสุข <laughs> มีความสุขหลายที่มีคอมเมนต์เนาะ เอิญตอบเบิดทุกคำเลยอืมเพราะว่าเอิญสอบได้คุยเนาะการอยู่คนเดียวมันก็สิมีความเหงาแหน่จักหน่อย <laughs> จังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ มันสิยาวเดี๋ยวเอิญอัปโหลดบ่ได้ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำแน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิญเนาะจ้า